เลขโดด
ศูนย์สี่หนึ่งว่าแต่ตอนที่สองจำได้ในสมองนะว้า จนเนี่ยไห้ไปแล้วแม่หนูจนไห้นี่หนูไห้อยู่นี่ว่าสัตว์
โอ
เบิ่ง้ร้องร้องไห้อู้ เลยเธอหลาย
ดีใจ
ดีใจ
โอ้
หนึ่งสี่ศูนย์เนาะ
เอามาถิ่มจังไดอะถิ่มจังไดเนาะ
อยู่อั่นต้นไม้ที่ว่าพระเพิ่นให้มาแต่หนองคายแหมพี่โบ
อืม
อ๋อใครอยากได้ต่อ
มาอีกบ่
มีสิบสี่
งวดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
ยี่สิบสี่ โอ
ของแม่
้
มื้อวาน
อุดรนะครับ
เห็นไป
ก่อนอื่น
จ้ะเอาเอียงไปทางคุณน้ำก็ได้มันหลายกล่องจ้ะ
เห็นไป
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีคุณแม่ก่อนเนาะสวัสดีคุณแม่อุดรนะครับ
ไปทางคุณ
ยังว่าสวัสดีเลยเอาเขาก่อนแต่มันใจห้อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับ ใจเย็นๆแม่ใจเย็น
ดีใจเนาะแตกสามตัวเนาะ
โอ้ย
แอดมินบ่ถือก็สิเอานำแม่อุดรนี่ล่ะแม่อุดรได้
บ่เสียก็สร้างบ่แม่
อืม
แม่
เฮ้ยนะ
บ่เสียก็สร้างว่าติ
เอาเสียกับช้างมานั่งสิฟังเมื่อวานนี่แหม่เด็กออกตัวนี้ หลากหลากแม่ก้นนะแม่
อืม
อ่า
นั่งอยู่สิล่ะว้าวอยู่ผู้เดียว
เฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดก่อ
เอา
ดีใจอยู่ผู้เดียว
ดีใจอยู่ผู้เดียวเนาะอัน
เอามาขอขอดูที่แม่
อังเปาอังเปากันนอนอยู่นี่เนาะ
เออ
อันเด็กออกตัวนี้นะฟังอยู่น่ะนะว้ายอังเปา
ฮะ จังได
เลขออกกับแม่ฟังอยู่แม่
เออ
เออ
ที่แรกน่ะก็
เออ
เออเออเอาเอา
ฟังเนาะ
เออ
เอา
เลขอันนั้นเทียนนั่นนันกีฬา
อือ
ครับ
ห้าสองสองอ่ะแม่นบ่
ดีใจเออ
อือ
เออ
มันจะมาออกหกสองสองมันบ่
อือ
อืม
อันมันก็ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
ท้ายหน้าท้ายหลัง
ท้ายท้ายหน้าน่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็ดีใจนะ
เออดีใจบัดก็เขียนเลขท้ายสามตัวมันบ่เขียนไว้เขียนไว้
โอ้ตอนฟังน่ะ
เออตอนฟังน่ะบาดนี้ก็มาศูนย์เจ็ดศูนย์มันบ่
อืม
แม่น
โอ้ยบานมันสิออกสองตัวผัดสิออกศูนย์เจ็ดซัดตัวว่านะ
อืม
อืม
หรือสิมาตัวใดคันมาศูนย์หนึ่งเออหนึ่งหนึ่งอหย่างก็ศูนย์สี่หนึ่งน่ะคันมาศูนย์หนึ่งก็สิเข้าอยู่ที่ศูนย์หนึ่งตัวว่าคันเขาตัดน่ะนะสันเด้นั่งคิดนะนั่ง
จ้า
อ่า
รุ่นนั่งรุ่น อังเปาก็อยู่ดีเนาะห้องบ่แข้งอังเปาก็ตกใจรอแล้วสักจักก่อน
จ้า
ห้องห้องแบบไหนแม่
เอออันนี้เลขจะออกคนบ้านนะเออบานนี้อันกระเด็กพระธุดงค์กับเขาเด้ศูนย์โอสี่ศูนย์เจ็ดน่ะ
อืม
เด็กเพิ่นเขาทั้งหน้า
จ้า
บานไปหาลอตเตอรี่ใส่กับแม่นั่นได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็ยังว่า
อืม
บานมันก็อ่านมาสี่ศูนย์เจ็ดเด็กพระธุดงค์อะเนาะ
จ้า
บานนี้ก็มาศูนย์สี่หนึ่งว่าสัตว์ตัวละตกกระจายอยู่ได้บ้านโหได้ก็มาฟังอีกทีหนึ่ง
โดดจังไดก็แม่แม่โดด
ศูนย์สี่ ศูนย์สี่หนึ่งว่าสัตว์ตอนที่สองจำได้ในสมองนะว้า
เจ้าก็เฮ็ด
เป็นผมผมก็วิ่งเลยละแม่
อ่าแล้วก็หลากเงือกขึ้นเลยคนไหนบัวว้ายว่าสัตว์อังเปา
เฮ็ดข้าง เออเฮ็ดข้าง
ว่าสัตว์อังเปาคือแกงแต่อังเปาว่าสัตว์เนี่ย ห้องอยู่ผู้เดียว
โทรหาน้องแต่โอ้ยลูกชายอีแม่ ลูกชายอีแม่อยู่
เออเอา
ลูกชายแม่คือเก่งแท้ว่าซั่นได้น้องลูกชายแม่เก่งแท้ว่าว่าซั่นแหม
ห่วงหลายว่าติ
อันเต้นดากกึ่งแต่มื้อหึงก็ยังว่า
อืม
มาตั้งสติได้กูร้องห้องของปานใดล่ะบาดนี้
อืม
น้องห้องของปานใดผู้บานว่าซั่นว่าป๊าดบักละเผาอีหลีบักละตัว
หมาใช่ไหมครับแม่
ภาพบ่ชัด
หมาหมา
บัดนี้เราสิเปลี่ยนใหม่เอาเลขนำหมาแทน
คันบ่ชัดถ้าเบิ่งคลิปซ้ำเด้อพี่น้อง
ไม่ หมาก็บ่ก็แม่อุดรบ่มีก็บ่ได้เด้นะหมานะ
เป็นหมาเทวดาไปเลยติ
อืม
หมาเทวดาไปเลยยังว่าก็บอกละตัวบอกจันกีฬาน่ะหมาเทวดาได้จันกีฬายังบ่เสียน่ะ
บัดนี้ ให้เลขถูก คือ อัน ที่มานี่คือหมาคาบ
บ่เสียอยู่ไส ก็แบบว่า
แต่กี้น่ะบ่เสียก็ว่าแต่แม่น่ะเทิงอันปู่จันน่ะฮะ
เงินบ่แม่
ผมก็ไม่เชื่อแม่
ที่มาคือมาจั่งใดก่อนหนึ่งสี่ศูนย์
ผมผมก็ไม่เชื่อ
ที่มาก็ยังว่าอันเสียนี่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 เอาแขวนไว้สูงสูงพุ่น
ครับ
เอามันจกเองในปากมันน่ะมันคือโดมนี่เอา
เออ
อืม
บ้านนี้อันแบ่งเศร้านี่มันคือแหนบดีแท้เพิ่นแหนบใส่กับเงินลอยน่ะแม่
ครับ
มันจกได้จังไดเอาคันแม่นแหนบแม่นบ่ดึงออกมามันต้องสะจังซี่แม่นบ่
เออ อืม
อันนี้มันบ่สะบัดนี้มันโดดมาแหนบมาจังซี่เนาะนี่แบ่งเศร้าแม่นบ่
อืม
ครับ
นี่สมมุติว่าแบ่งร้อยแม่นบ่มันโดดแหนบจังซี่แหม่มันโดดกัดอมไว้จังซี่แหม่เอา
อ
อมืไว้จังซี่แหม่ถ้าหมาตัวมันสิหลุดออกได้นี่
ม ครับ
มันโดดปานคนจับยัดไว้น่ะแหม่จังซี่ล่ะแหม่อันล้างถ้วยมาโดดแนมเห็นฮะอังเปาไปไสวะว่าซั่นตะวันแลนเนื้อแลนเขาออกหนทาง
อื ม
อืม
บ้านก็เลยแนมไปแนมมาแต่แท้เขานั่งเฮ็ดโจโคอยู่ฮะมึงเอาเงินมาแต่ไสบักอันนี้ว่าซั่น
จักบาทก็
ร้อยสี่สิบฮะมึงเอาเงินมาแต่ไสบาทนี่ว่าซั่นว่า
อ่า
บาทนี่มามาบักหาเอาเงินมามันสิขาดโอ้ยจับไปก็ได้จับโทรศัพท์เจ้าของมาถ่ายไว้บาดนี้เออเออมึงอย่าพึ่งลุกมึงอย่าพึ่งลุกแม่ถ่ายก่อนว่าซั่นว่า
อะไรนะ
บาดนี้ก็เลยอันถ่ายไว้นั่นน่ะ
อืม
คืออะไร
ก็เลยถ่ายไว้อืม
เนาะถ่ายถ่ายไว้ใช่ไหมครับแม่
ถ่ายไว้อืมก็เลยถ่ายไว้
อืมบัดนี้แม่
เอฟ ซีถูกหลายไหมแม่
โอ้ยถูกกันได้ผู้ละสี่ห้าแสนพุ่นแล้วเนาะ
พาด
ได้จักบาทก็
สี่ห้าแสนพุ่นแล้ว
พาด
แม่ก็จนสิได้โทรศัพท์ใหม่นั่นแหล้ว
โอ้
ให้แม่ซื้อให้ใหม่แน่เนาะ
เขาจะซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ป่ะแม่
แม่นโทรศัพท์ตัวนี้สิตายแล้วก็สิซื้อให้ใหม่
ซื้อให้ใหม่แน่ว่าติ
ต่องวด
ซื้อให้ใหม่ตัว
อืม
ไผถือหลายว่าติ
ถือหลายเนาะบอกให้แต่ย่ำบอกให้แต่ลูกไปย่ำ
มันห่างบ่แม่
ป๊าดเดี๋ยวพ่อล้านเนาะคันถือเป็นพันน่ะ
แหม เดี๋ยวพ่อล้านแล้วถูกเทิงผัวเทิงเมียแล้วมื้อนั้นเพิ่นมาอ่านให้ฟังแม่
เออ
เป็นหนี้อันหลายเด้แม่ผัวเพิ่นว่า
อืมอืม
เอออดเอาลูกอดเอาตัว
ไม่เขียนวันที่
เป็นหนี้หลายเด้แม่บ่จักหนี้ประกันบ่จักอีหยังแหน่อดเอาอดเอาตัวบ้านนี้อันเอาอันก็เลยบอกเพิ่นอนิตาเบิ่งเลขให้แม่เด้อนี่เด้อถามเทวดาให้แม่นำแน่อนิตาก็ถามแม่เพิ่นมาบอกแม่ได้ได้เอามาบอกลูกก็ได้แม่ตัวนี้ล่ะแม่ย้ำตัวนี้เลยแม่ว่าซ่าน
นี่เขียนเลย อืม
ก็เลยย้ำมานะไปบอกสองเทียแล้วสูตรหนึ่งก็ไปบอก ไปกับลอตเตอรี่เลยเขาไปหาอนิตาน่ะแม่บอกให้เทวดาไปหาไปหาลูกน่ะ
ครับ โอ
ลูกระวังเด้อ้เทวดาสิไปหาอันลูกได้แม่บอกเทวดาไปหาลูกเด้อว่าซั่นจ้าแม่เพิ่นว่าไปเลยเด้อว่าจังซี่นะพอดีเทวดาก็ย่างเข้ากันเข้าไปบ้านอนิตาน่ะ
อืม
เทวดาก็ย่างไปผู้ไปขายหวยก็ไป
ครับ
มาในไปบ้างลอตเตอรี่ให้เขาที่มันออกสองสองหนึ่งน่ะ
อืม ครับ
ไปตีลอตเตอรี่ให้เขานี่รางวัลที่หนึ่งนี่รางวัลที่หนึ่ง
อืม
บอกให้อนิตาเอาน่ะ
ครับ
มาในผัวมาหามจะเอาหยังหลายแท้ผัวว่ะได้สามใบอนิตาน่ะ
อืม
<laughs> เห็นบ่ได้ผู้เดียวแม่มาเขาก็ส่งมาให้แม่ตลอดเด้เขาก็มาต่อต่อต่อนะต่ออันให้อันนั้นน่ะให้อหยังก็มาต่อยอด
จ้า ต่อยอดถวายผลไม้
เขามา มาถวายนะต่อยอดมาถวายได้เล็กๆน้อยๆเขาก็ต่อมาต่อมาอาแม่หนูส่งให้แม่เด้ออาแม่หนูส่งให้แม่เด้อแบบว่าเขาบ่ขาด
ครับ
เขาก็ได้แม่ว่าท่านเท่าไรแหงได้นะเขาก็ได้แม่ก็บอกเขาว่าท่านเท่าไรแหงได้เด้อลูกท่านเนาะโลดจ้าแม่เขาก็ให้มาเขาก็ให้มาเขาก็ให้มาในกลุ่มน่ะแม้แต่เขาผู้เดียวเขาได้มาเขาให้มาบ่แม่นว่าบ่ถือเลยแม่บ่มีบ่มียินคำนี่จักเถื่อเพราะว่าเขาให้มาตลอดเลยบ่ได้ตัวเลยแม่นบ่อันจันกีดาก็เห็นเขาสิให้มาตลอดเพราะว่าเทวดาว่ายิ่งให้ยิ่งรวย
จ้า อืม
นะครับแม่
เอาล่ะเจเจนงรับให้ก็ได้
รับให้ไหม
เอาเอาเอา
เพิ่นว่า
มาพี่เอามาพี่
แม่ผมก็ได้แม่เออ
ยิ่งให้ยิ่งรวยแม่ก็บอก
นี่แผนกคอเซ็นเตอร์อยู่เนี่ย
ครับ โอ
แม่ก็ซื้อดึงมอ้เตอร์ไซค์ไว้เลขท้ายน่ะ
ครับ
สามหนึ่งน่ะบาทมันก็มาออกสามตัวสี่ห้าศูนย์ให้จันจีด้าซื้อจันจีด้าบ่ซื้อ
คือแกจะทำให้เห็น
แม่น
อย่างเช่นงวดเมื่อกี้ก็คาบเงินมาให้ร้อยสี่สิบบาท
ข้ามเงินมาให้แม่น
ก็ต้องสังเกตเอาตรงนั้นเอาใช่ไหมครับคุณแม่
สังเกตเอา
โอ
นั่งนั่งอยู่สิ้ล่ะข้ามเงินบ่ไปใส่เลย
เออเออเออ
นั่งสิ
นะแต่ก็
อมอยู่จุรูอยู่
ทำหน้ายังไงแม่
ทำน่ะเบิ่งแม่อยู่สิแล้ว <laughs>
นี่อันนี้ตองหวด
ตอนคือ
เบิ่งแม่เนาะ
นี่นี่นี่ยกให้เบิ่งนี่อันนี้คือตองวด
แน่ตางวดนี่
อืม
โอ้อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้ว
โอ
เพิ่นเราตอ้งวดเลย
อันสี่ห้าศูนย์เพิ่นก็ให้เนาะจันกีดา
จ้า
เอออันนี้
สี่ห้าศูนย์สามตัวหุ่นน่ะแตกคือกัน
อันนี้คือตองวดเลยชุดตัวนี้
แม่น
แตกสามตัวลายเทือแล้วเด้อั่งเปามาให้
นะ
โอ้สะคือส่วนมากจะสามตัวเหรอครับ
นี่นี่มัน
แม่น
โอ
ออกตัวกลับเอียงไว้ทั้งคุณนำ
้ ส่วนมากเป็นตัวกลับเนาะแต่ว่าก็ถือว่าเข้าอยู่
แต่ทุกก่อนเนี่ยตรงตู่เนาะโน่เนาะจันกีดาสี่ห้าศูนย์น่ะเนาะ
จ้า ตรงบ่ได้กลับเลยอันเพื่อนบ้าน
บ่ได้กราบเลยอันสี่ห้าศูนย์
อืม ครับ
ก็หัวใหญ่ตัว
โอ
สี่ห้าศูนย์มันออกสามหนึ่งอ่ะ
้ อ่าโอเคครับแม่เอาลงก่อนก็ได้ครับ
อืม
อืม
สี่ห้าศูนย์น่ะหัวใหญ่
คืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ครับ
แต่ว่าผู้ใดเสียก็ได้เงินผู้ใดบ่เสียก็บ่ได้เงิน
แม่ฝันบ่
เอาต่องวดเป็นยังไงแม่
ฝันบ่ตองวด
ต่องวด
ต่องวดบ่ได้ฝัน
อ่าเป็นยังไงครับทีนี้
แต่ว่าเป็นจั่งใดมื้อเช้านี่เอาอั่งเปาขึ้นเทิงเตียง มันก็บ่ไปไสเนาะก็อยู่กับแม่บัดแม่ก็เลยเอานางเปานอนในเตียงนี่นั่งในเตียงเผลอบาดเดียวมาคาบนมเฮาปุ๊บโลดล่ะแหม
ครับ อืม
มันเผลอบาดเดียวปานคนเลยอย่ามาดึงนมเฮาแหมมาคา
อืม
อืมคือเป็นจั่งซั้นเนาะ
เออ แต่ว่ามันก็มันกัดนมแม่นบ่
ครับครับ
มันก็ต้องเป็นเก้าแล้วเก้าศูนย์
เออ
เก้าศูนย์นมมันก็หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งบาดนี้
เก้าศูนย์หนึ่ง
แม่น
อืม
บาดนี้เพิ่นมาให้เก้าศูนย์หนึ่งมาบอกอีก
เก้า
ต่องวดเนาะแม่เนาะ
ดื้อดื้ออีหลีเลย
แต่ว่าอั่นฟังเรื่อยๆเนาะแม่
แม่น
เก้าศูนย์หนึ่งเหรอครับคุณแม่
เก้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งเนาะ
แม่น เก้าศูนย์หนึ่งจ้ะ
กลับหัวไว้นำ
ต่องวดไว้ก่อน
แม่นบัดหาต่องวดเพิ่นจั่งสิย้ำให้คือเก่าหั่นล่ะ เห็นบ่เพิ่นก็มา
อืม
มันแม่นต่องวดแม่นบ่
ให้ตัวเก่า
รอบก่อนก็ต่องวดอย่างนี้แหละครับ
แม่น ต่องวด
อ่า
อืม
ที่ว่าอะไรบูบูอ่ะเป็นไงถูกแล้วมีบูบูไหมครับให้หลาน
บูบู ยังยังว่าบูบูยังบ่ทันมีไผเอามาให้เลย
บูบูสิได้บูบูสิได้เอาให้ร้านได้แม่
สิได้ให้หลานเด้อบูบู
เออ
เอ
ล่ะ
เออ
อ
เอาเป็นคลิปที่บอกว่าจะซื้อไอ้ลาบูบูให้
แล้ว
เออ
หลาน
แม
ลาบูบูให้หลาน
น
อ่าโอ
น่ะ
แม่
ยัง
อย่า
อุดร
ไอไอ้บูบูก็จะว่าผู้หญิงเมื่อคืนนี่ว่าเอา
ลืมเด้อคลิปนี้อยากได้
เสร็จเลยทีเนี้ย
บูบูตายบูบูไอไอไอครีมนี่หว่า
เสร็จเลยแม่อุดรเนี่ย
บูบูไอครีมนี่หว่าจะได้เมื่อคืนเดี๋ยวเพิ่นของเขาอ่ะ
เออ อ
บ่แพงดอกพันกว่าบาท
ื ม
มาเด้อังเปาผู้หญิงบ่บ้านลูกขึ้นมา <laughs> ว่าเออมันเข้าใจนะมันเข้าใจว่าแม่บ่ไปหาน่ะบ้านนี้เออมื้อแลงสิไปเอาอั่งเปาซั่นนี่สิไปเอายามมื้อแลงอันพุ่นเด้อเขาเลิกงานก่อนเขาไปทำงานอยู่แม่ว่าจั่งซี้
อืม แม่